กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคน บ่ว่าพี่น้องพังลาวและพี่น้องพังไทย หรือว่าพี่น้องต่างประเทศเนาะ สาวบัวก็กราบสบายดีเบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบัวก็ได้มาหาน้องตองอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มาแวะดินน้ำน้องคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มายินดีน้ำน้องน้ำพ่อแม่พี่น้อง ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ หรือว่าเพิ่นฝากเงินมาทางสาวนวล ได้ซื้อข้าวให้น้องอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบัวก็พาสาวนวลมาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง กะสาวบัวกะสิมาถามเบิ่งน้องตองเนาะว่าน้องตองกะเฮียนหนังสือกะพออ่านได้เขียนออกแล้วบ่เนาะ กะสาวบัวก็บ่ได้มาลุ้นแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำสาวบัวเนาะว่าน้องตองเพิ่นอ่านได้แล้วบ่เนาะ กะโอเคพ่อแม่ ตอนนี้สาวบัวก็ได้มาฮอดเฮือนซานของน้องตองแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวบัวพาพี่พาน้องเนาะ ขึ้นไปหาน้องตอง หรือว่าไปยินดีทางน้องตองเนาะ กะที่มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ซอยเรื่องข้าวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ยังน้องตอง แม่เจ้าได้ลูกแล้วบ่ ได้ตัวเดียวนี่บ่ ตัวแม่ตัวผู้นี่ ตัวผู้บ่ ก็ไล่ตัวเดียวนี่เนาะ น่าจะไล่สองตัว จึงได้เป็นสี่ตัว สบายดีเด้อแม่ สบายดี เนาะ อะไรเข่าแบบโฉบใหญ่เลยเนาะ แม่ก็มาอยู่พี่ถาวรเลยเนาะแม่เนาะ
โดย
โดย ได้หยังกินมื้อนี้แม่
บ่ได้ จำมักพริก
จำมักพริก
โดย
บ่ได้ไปหาเห็ดหาหอนบ่
ฮักบ่ เมื่อยนี่ก็โตนี่
บ่มีบ่อยู่แถบนี่
ได้คือกันกับไปหา หามันเป็นเมื่อยนำลูกนี่
โดย
อันนั้นแหละเบิ่งกระโตกระจอยขึ้น ชุดนี่จอยเด้อ คอยได้ลูก
โดย
นำลูกนี่ นำมันกระเพนนี่ เขาเฮ็ดนี่
โดย
โอ้ วานนี่ก็ให้มันมือ
แม่นบ่
โดย
โดย
บ่มีเงินบ่มีคำสิใช้นี่ ให้นำลูกหันจักไปทางใดทางยา จักไปผูกคอตาย จักไปทางใด
ผู้ลูกชายหั้นบ่
บักลำเพน
โดย
เงินนี่แล้ว หวยบานนี่แล้ว
โดย
พ่อแม่เขาเฮ็ดให้ลูกเขาปบ ไปตามโคกตามขนง จักทางใดทางยา
โดย
เขาคนห่าง เฮาคนถูกข์ก็อยู่ไปสิแล้ว ปบไปตามโคกตามขนง
โดย ก็น้องตองก็บ่ได้ไปหาหน่อไม้หน่อมันมาแกงบ่
วานนี้ วานนี้แหละมันไป
โดย วานนี้ก็กินเนาะ
โดย
ก็กินแต่แกงหน่อไม้ก็บ่ค่อยอยากแล้วเนาะ
โดย
เป็นนี่ได้เฮียนหนังสือ พอได้อยู่บ่
โดย
ซะแล้วไอ้
โดย
สองสามมือสองสามมือเลย ไปพุ่นผู้นั้นไปพี่ผู้นั้นไปพุ่นจะรอไปเอาอันนั้นจะรอไปเอานี่น้ำบักน้ำอายนี่น้ำมักลำเพนนี่เขาใส่พุ่นใส่พี่บ่ได้อยู่ คันบอกให้มันเฮียนคู่มือ อันนี้ประสบเป็นแบบสิหัน อ้าวโอ้ย
โดยทางน้องตรงกันบ่เพิ่นบ่มีเวลา
เอาก็เวลาอยู่บ่ได้เวลาเฮียนปกหันปกนี่
คอยเรียนบ่ โดย
คันว่าไปก็เขาสิจับเอาไปเฮ็ดแนวใดเขาสิจับเฮ็ดแนวใดเขาสิจับ
โดยทางลูกชายแม่เห็นบ่
คน โดยลูกชายคนนี้บักลำเพนนี่คันว่าป่ะคันว่าคือว่าบ่ได้เงินบ่ได้คำ เขาให้เสียอันนั้น หมูตัวหนึ่งเงินล้านหนึ่งแม่นี่ก็ตายแล้วบ่มีเงินบ่มีคำอยู่คู่มือนี่ เสียก็เข้าคุกบ่เสียก็เข้าคุกคนหยานมันก็ไปแล้วว่าจำเป็นแล้วว่า
โดย โดย
ว่าแม่เราเนาะบ่ได้
จากทางไหนทางยาแม่ลาคนห่างเพื่อนเคยบ้านห่าง งูควายเขาก็ได้
โดย
เรา
รถลางเขาก็ได้
ก็ขายแล้วเด้ข้าวในซองสอบ
ขายแหละข้าวลำแพนไปคอนำกันกะบ่ได้ให้พี่กินข้าวนำแม่นี่
ขายซองสอบ
ไผขายข้าว
อีบ้าน
ไผบ้านนั่นแหละ
เอ้า
เขาพร้อมไปคอเลยขายมื้อนั้นหั่นเด้ เขามา อีนางมาว่าเอ้ยแม่อีใส่ไข่บ้านไปขอข้าวกับลำเพนกับพัวลาวไปคอนั่นก็เอาไว้พุ่นเขาหาบ่ได้มาพี่
โดย
เอาไว้ขายไปพุ่นหมด
โดย
มีแต่ข้าวหมดมันยังมัน
โดย ให้ทางเอื้อยบานว่าทางลูกชายแม่ขาย บ่แม่นบ่
บ่
นายซ้ายเมื่อแต่นานกับเมื่อแต่นานกับทอกทีมเขาอีกอีบานนั่น คอยก็อยู่นี่คอยว่าเราเอ้ยเจ้าจะซอกันอย่าเถียงกันและมันก็ย่า
โอ้
บ่แม่นว่ามันสิเถียงคันแม่บอกแล้วมันย่า
โดยโดย
อันนี้ข้าวตั้งสิเฮ็ดลูกเอ้ย
โดยโดย
บ่มีเอ้ยบ่มีน้องแล้วเขาตั้งสิเฮ็ดผู้คือว่าแหละผู้กับผู้คิดหันว่าโอ้ย แม่ข้านางตองอย่าอุกหลาย
โดย
อุกแล้วลูกเอ้ยบ่มีหยังมีหยังในเขาชาวพนันเอาพนันอัน หมู่ใดหมู่หังหมู่มีหมู่อยากจับเข้าคุกจนว่าสิตายพูน
โดยโดย
มันสิเคยลูกผิดตามลูกหลักการมันก็ถามแล้วว่าแนวใดแนวใดเหตุของลองนี้มันแบบใดแบบใด ว่าแบบซั่นว่าอันนี้ไป กำปั้น ทังโลดบักลำเพนมื้อนั้น ทัง ลำเพนสิทังฮอดข่อย แบบซั่นบ่พอเคยบานหั่นบ่ดี
โดย
มันบ่ได้ดีได้บานหั่นได้
โดยโดย
ต่อยความตอนนั้นได้
โดย
มันสิเฮ็ดข่อยนี่
เป็นได้เรียนหนังสือพอได้อยู่บ่
เลย
พอได้อยู่เป็นแน่เนาะ
เป็นทีละนิดทีละน้อย
เป็นเทื่อเล็กเทื่อน้อยบ่
เลย
โอ้
โดยแต่ก็พอได้อยู่บ่เขียนหนังสือเขียนแบบชื่อเจ้าของพอได้อยู่เนาะ
อันนี้ก็
โดย ก็มันเรียนคู่มือเอาได้เนาะ
โอ้เฮียนแบบนั้นแหละลูกเอ้ยคอยว่าเฮียน เอ้ยขึ้นมาเอ้ยบอก เอ้ย
โดย
สอน
พอได้เวลาเวลาเฮาอั่นอยาก เขียนชื่อเจ้าของเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็พอไล่
โดย
เนาะ พอได้แน่แล้วนี่ก็อยากไปหังคำบ่อยากไปมันเฮี้ยนคู่มือในโทรศัพท์ค่ะ
โดย ก็
มันเฮี้ยนมันจมมันเฮี้ยน
ข้าวก็ยังมีกินอยู่บ่อยู่
ยังถ้วยหนึ่ง
ยัง ถ้วยหนึ่ง
ยังถ้วยหนึ่งพอดีมีข้าวผู้ใหญ่เพิ่นมาช่อยเนาะ
เนาะ เออ
อีกชอบหนึ่ง
บอกให้มันเฮี้ยน
โดย
เขาบอกเขาไม่ได้กินแล้วมื้อนี้มื้ออื่น
แล้วถ้าเบิดหั้นแล้วก็ ปกติไปเอาใช้มากินน่ะ
ยืมเอาแล้ว
ไปยืม
โดย
ไปยืมใช้น่ะ
คันนี้ต่อไอ้ทองก็คันนี้ทองได้ก็ไปยืมมานะมีทองนั่นแล้ว
บัดเฮามีเฮาก็ไปใช้คืนเพิ่นบ่
โดย
โดย
แต่ใส่คืนแล้ว
โดย
ที่เทนี้บ่ยืม ยืมก็เขาบ่ให้
โดย
บ่แม่นว่าเขาสิให้
แบบ บ่ได้ไปซื้อบ่บ่ได้ซื้อเลย บ่ได้ไปซื้อมากินบ่
บ่
บ่ได้ไปซื้อเนาะ
โดย
หรือว่าไป กู้ไปยืมนำเนาะอันนำลูกก่อนเนาะมากิน
มีแต่ยืมนำอีตองอีทองหั้นแล้ว
โดย
อีทองค่ะ นะฮะแหละคำว่าใดกับแลนหามันคำว่าใดหมดแลนหามัน
โดย บัดเราก็มีตลอดบ่
โดยเมื่อนางก็เราไปเมื่อลาวแต่โดนแล้ว
เพิ่นไปขอข้าวหั่นบ่
โดย
โดยก็แบ่งปันกันกินเนาะ
โดย
โดย
โอ้ยแม่กลืนบ่ลงว่ะ
มื้อนี้ก็ ทางสาวนวลก็ได้ให้ทาง หรือว่าทางน้องทองนั่นแหละ ให้ ไผน่ะคือหัวคักแท้น่ะ
ครับพูด
ญาติพี่น้องบ่ หลานบ่
ลาน
หลานเพิ่นมาดินบ่
โดย
โดย
โดยโดย
มาเลยกับคำพาหั่นแหละ มันมาพี่
ให้เพื่อนชานเพิ่น
พูดอยู่พูดนั่นในปลอพูด
อาเดทเด้
อเดชนั่นล่ะ
อันนี้มาดินเนาะมาดินน้ำผู้นี่บ่
โดย
มาลินน้ำน้ำเบ้านั่น
โดย ก็บ่ได้ไปแบบการกบการเขียดบ่
โอ้โห นะไป การกบการเขียดกับไปกะบ่เห็นคือมื้อนั้นกะบอกอันนี้ไป
บ่ค่อยมีบ่
บ่จักในใช่มันไปอยู่ บ่เห็นฮอดใดได้นี่เขียดนา
ตัวน้อยเนาะ
เอาโอ้ยคันได้กบตัวใหญ่ก็แน่ว่าต้มแจ่วป่น
โดยอยู่พี่ช่องสิมีหั้งบ่มีเนาะ
อยู่พี่ บ่มี
ถือว่ารับเบิดแล้วเนาะ
นะ
แต่ก่อนมีหลายบ่แม่
โอ้แต่ก่อนหันติบ่ฝนตกไปหาเยืองเอาตามนี้ก็ได้หมดตามนี้ขอบแบะแคมบานนี่ ได้หมดบางยาหันมาโมหมดแล้ว
นี่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะได้ซื้อข้าว
เด้ออาเก็บผักเอา
ให้ทางน้องตองดีใจว่าน้องตอง
ดีใจ
โดยสบายด
ดีใจ
ี
เนาะ
โดย
ทางแม่ก็ดีใจเนาะที่มีข้าวกินเนาะพอดีข้าวเบิดพอดีเนาะแม่เนาะ
โดย โดย พอดีลูกเอ้ย ถูกแล้ว
โดย หน้านี่ก็ถือว่าบ่ได้เฮ็ดเลยเนาะแม่เนาะ
บ่ได้เฮ็ดเลย
ปีหน้านี่สิเฮ็ดอยู่บ่
โดย
ปีหน้าเฮ็ดแล้วปีหน้า
ปีหน้าเฮ็ดเนาะ
คันมีข้าวปลูกเฮ็ดแล้วอย่าบ่มีข้าวปลูกว่ะ
โล ก็เฮาขอกู้ขอยืมนำเพิ่นก่อนบ่ได้บ่ บัดเวลาเฮาเกี่ยวเฮาก็ใช้เพิ่น
เออให้ เออยายแบบฉันแหละสิยืมแหละ
โดย
หวานยืมเอาหวานได้ปิดหนึ่ง ปิดหนึ่งอะ ได้ดอก
พอได้เฮ็ดเนาะ
ได้เฮ็ด
เขาปลูกจักอันนั้นนะแม่เขาปลูกจักสอบนะ
อ่ะก็ชอบหนึ่งก็พอดีรถพอดี
พอดีเลยเนาะ
ทั่วหมด พอดีทั่วหมดพอดีแล้วหมด
ดู ก็มื้อนี้ก็ทางลูกก็มาดีใจนำเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดีมา
โดย โดย
เพิ่นได้ช่วยเรื่องข้าวให้ทางน้องตองเนาะ
โดย
พอให้น้องตองมีข้าวกินเนาะ ก็สิได้ ขอตัวกลับก่อนเด้อน้องตองเด้อ
โดย
จ้าสบายดีไหมสบายีดี
สบายด ลูกให้มันเย็นเด้อ
จ้าน้องสาวบัวก็ได้มาเยี่ยมยามน้องตองคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจดี ฝากเงินมา ให้สาวนวลชื่อเขามาให้น้องตรงเนาะมื้อนี้ก็สาวบัวก็ มาดีใจ นำน้องตรงพ่อแม่พี่น้องก็ทั้งข้าวน้องก็ เหลือถ้วยหนึงเนาะก็ สิเบิดพอดีแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็มาดีใจนำน้องตรงพ่อแม่พี่น้องก็ทั้งน้องตรงก็ว่า เฮียนก็พอไล่แล้วพ่อแม่พี่น้องก็เขียนชื่อ เจ้าของก็เป็นแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทั้งแม่ของน้องตรงก็ถือว่า คลอดแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ได้ตูหนึ่งเนาะ น่าจะเป็น2ตูหรือว่า3ตูพ่อแม่พี่น้องแต่กับ ได้ตูเดียวเนาะ ก็จังใดก็ให้น้องก็เลี้ยงต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เพื่อให้มันหลายขึ้นกว่าเก่าพ่อแม่พี่น้องก็ ชาวบัวก็สิแวะมาเยี่ยมมายามหาน้องตรงเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เพื่อมาอัปเดตหรือว่ามา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง หลายครั้งหลายคราวพ่อแม่พี่น้องก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็สิได้ขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกับสาวบัวในคลิปหน้า แต่คลิปนี้สาวบัวก็สิขอตัวลาก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี